กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงกามาติดตามตัวเลขจากป้าพูนครับผมซึ่งงวดก่อนนี้ ป้าพูนบอกว่ารางวัลที่หนึ่งมีคนบอกเพิ่นว่าออกแล้วครับเป็นแปดแปดหนึ่งเนาะ แต่ว่าป้าพูนกับบ่ได้บอกว่าเออมันหกตัวอย่างจังสี่แต่ว่าตามจริงนี่ความฝันป้าพูนเพิ่นกะถึงมีคนบอกว่ารางวัลที่หนึ่งออกแปดแปดหนึ่งแล้วก็มีคนเอา สร้อยเอาแหวนมาให้ป้าพูนจังซี่นะครับเนาะ ซึ่งป้าพูนเองเพิ่นก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นซื้ออยู่ครับ แต่ว่าบ่ถูก <laughs> แต่เพิ่นซื้อตั้งแต่แปดแปดหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่งจังซี่นะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตามจริงมันออกหนึ่งแปดเนาะแต่ว่าก็ถือว่าถูกครับผมเนาะถือว่าถูกฉะนั้นแล้วพอเที่ยงก็เลยมาติดตามเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเดี๋ยวมื้อนี้พอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปถามกับป้าพูนว่า ป้าพูนป้าพูนฝันหรือยังแต่ว่าได้ได้ยินข่าวแล้วล่ะครับว่าเพิ่นฝันดีแห้งครับฝันดีแห้งเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปติดตามฟังจากปากป้าพูนเลยครับว่าที่ว่าฝันดีๆนี่ได้ตัวใดเด็ดๆไปฟังน้ำป้าพูนเลยครับผม พูดนั่งอยู่พุ่นครับโซกันอยู่พุ่น กราบสวัสดีครับสวัสดีครับป้าพูนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
งวดก้อนนี่ก็บอกถืออยู่เนาะป้าพูนเนาะ
ซื้อก็ได้บ่ล่ะ
<laughs> ได้เพราะ
<laughs> ได้บ่ล่ะ
ได้ยินได้ยิน เอฟ ซี ว่าซื้อแต่แปดแปดหนึ่งว่าสั่น้
โอ ยคือบ่ซื้อ
สองตัวก็บ่ตัดเลยว่าสั่น
ผู้ฝันกับฝันคิวอยู่แต่ว่าซื้อบ่คิว
ซื้อบ่คิว
ซื้อบ่กลับ <laughs> บ่กลับคือกัน
เอาพูด เอาพูดก็ว่าซื้อบ่คิวครับท่านผู้ชมแต่ว่าตามจริงก็ถือว่าแม่นอีหลีนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นบอกเลยว่าวันที่หนึ่งออกแล้วว่าสั่น
เพิ่นก็ว่ารางวัลที่หนึ่ง
เพียงแต่ว่ามันแต่ว่ามีแค่สามตัวเนาะป้าพูดเนาะ
กับฝันกับเว้าสู่กันฟัง แม่น
มีแค่สามตัวครับ
มีแค่สามตัว
แต่ว่าก็ถือว่าเพิ่นบอกถือได้ครับท่านผู้ชม
งวด งวดนี้ก็ฝันอยู่แต่มันสิคือเก่าบ่
เอาคือบ่คือก็ต้องเว้า
คนคนฝันแม่นมันก็สิคือเก่าล่ะ
ฝันบ่ฮู้แล้ว งวดนี้มันบ่ฝันคือเลขได้ฝันว่าเขาเจ้ามาส่วนไปซื้อบักเงาะ
ก็ลอง โอ
ก็เลย้ถามเขาว่าเงาะโลเท่าใด โลละสามสิบบาทป้าป้าป้าเขาว่าก็ฮู้
ฝันว่าไปซื้อบักเงาะ
แม่นเขาว่าโลละสามสิบบาทถามเขา
สามสิบนี่ระวังเด้ออยู่ในตัวเก่งภายในสิมา
อืม ไปซื้อไปซื้อไสไปซื้อในสวนเลยบ่
บ่บ่ฮู้แต่ว่าฝันฝันว่าอันเขามาส่วนอยู่ในบ้านเจ้าของล่ะป้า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 พุ่นสิพาไปซื้อบักเงาะบักเงาะโลเท่าใดเขาว่าก็เลยถามเขา
อ๋อ เราหูจักบ่บัดนี้หูจักคนมาส่วนบ่
ฮู้อยู่ เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงเออ
เป็น เป็นผู้หญิง เพิ่นอายุหลายปานใด
บ่ฮู้
บ่ฮู้คันบ่ฮู้ก็บ่บ่เกี่ยวกับเพิ่นซั่นก็เกี่ยวกับบ่พูดนี่ล่ะ
จำบ่ได้ บ่เกี่ยว ก็เคยขายของนำกันนะ
ครับผมโอ
เขามาเขามาส่วนอยู่บ้าน
้ คน
ส่วนอยู่บ้านเจ้าของเลยนั่น
อืม
กะหู้เมื่อฝันแค่นั้นฝันว่าเขามาส่วนพระป้าประพูนสิพาไปซื้อบักเงาะหอมเงาะโลเท่าใดล่ะโลละสามสิบบาทเขาว่า
อืม
แค่นี้กะหู้เมื่อ
บอกตัวเดียวเลยเนาะสาม
แม่
โลละสามสิบบาท
จ้า
อืม
อืมแต่บ้านบ้านเลขที่ฉันก็ศูนย์หนึ่งหก
บ่แน่เด้อ เพื่อมัน
ศูนย์หนึ่งหก
แม่น
อ๋อ
ฝันว่าเขามาส่วนอยู่บ้านเลย
โอ้ส่วนอยู่บ้าน
แม่น
พูดมีดอยู่
ก็บ่ฮู้แล้วฝันก็เว้าสู่กันฟังเบิดแล้ว
ป๋องสีม่วงพุ่นคือเก่าบ่
มันก็บ่แน่นอน
แต่ผู้ฝันแท้ๆก็ยังบ่ถูกเนาะ
ครับผมมันก็เอาแน่นอนบ่ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ถือพ่อบาท บ่กลับพ่อเม็ด
แปดแปดหนึ่งอะนะ
แปดแปดหนึ่งซื้อแต่แปดแปดหนึ่งกับแปดหนึ่งบ่กลับบ่ลงรางอีกต่างหาก
อืม แปดหนึ่งก็ซื้อ
แม่น
แต่ว่าบ่กลับหนึ่งแปด
หือ หือ
โอ
มั่นใจค้รับ
บ่กลับก็บ่มั่นใจเงินมันน้อย
ซื้อ
ก็บ่ได้ว่ามั่นใจเงินมันน้อย
ซื้อตามเงิน
ซื้อตามทุนเนาะ
เออ เออ
ประพูน
แต่ซื้อเท่านั้นได้เราบ่ได้ซื้อหลายเด้ซื้อแค่นั้น
แต่ว่าหลังจากที่ไปเอาหวยน้ำหนักหน่อยมานั่นประพูนฝันบ่
บ่ฝัน
บ่ฝันบ่อันหยังเลยบ่
บ่ฝันบ่ฝันบ่บ่ฝันเลย
บ่อ้อยฟันบ่
ไม่ใช่อ๋อยเดี๋ยวเป็นยังไงไม่ใช่อ๋อยเราหันหลังใจแต่ท่าน
อืมหันหลังใส่
หันหลัง
ผู้ชม
หันหลังใส่กล่องแล้วมียายอ๋อย
ปัดปิ่งปลาเนาะ
หันข้างใส่ปันปีกปลา
ไม่ใช่อ๋อย
คนสวยบ่อยากหันหลัง
เพราะว่าไม่เพราะว่าป้าอ๋อยนี่เราก็เป็นคนหนึ่งคือกันที่ร่วมเดินทางไปนำกันมื้อนั้นครับผม
เว้าสู่กันฟังไปซั่นล่ะแต่ว่าไปเอาน้ำหนักหน่อยเห็นชัดอยู่เด้เห็นห้าแปด
โอ้ป้าพูดเห็นห้าแปดบ่
แม่นเห็นเห็นห้าแปด
โอ้มื้อนั้นนางน้อยเพิ่นว่าตัวใดก็คือมื้อนั้นเนอะ
นางน้อยเพิ่นว่า
แปดเก้าสี่
ตัวเพิ่นเขียนหาแปดเก้าสี่
โอ้แปดเก้าสี่
ตอนแรก
กับกับศูนย์กับสองศูนย์แต่ว่าศูนย์น่ะเพิ่นว่ามันเป็นหก
อ๋อ
ศูนย์มันมีหาง
ตัวที่เพิ่นลงเพิ่นเขียนให้นั่นเนาะ
แม่นเห็นศูนย์มันมีหางอย่ามันเป็นหกเพิ่นว่า
แต่ว่าผมก็แนมเบิ่งผมก็ว่าเห็นเป็นเป็นห้าแปดแปดห้าคือบ่พูดว่าเลยมื้อนั้นผมเห็นเลขห้าตัวบักใหญ่เด้
เห็นเห็นแค่นั้นเห็นห้าแปด
แต่ว่าผมก็
แปดนั่นตัวใหญ่เลย
แต่ผมก็ถามฟังแต่หนักหน่อยเพิ่นบอกว่าเออมันแม่นบ่เพิ่นสิว่าคำนั้นบ่ผมก็เลยบ่คิดน่ะนะเลยถาฟังเพิ่นอย่างเดียว
แน่เพิ่นบอกให้เบิ่งเนาะเบิ่งดอก
ครับแม่น
ว่าเห็นตัวใดก็ว่าตัวนั้นตัว
แม่น
หมู่เพิ่นจักเพิ่นว่าเห็นตัวใดบ่ฮู้คือกัน
ผมก็เห็นแปดห้านะผมบอกตามตรง
แปดห้า
แต่ว่าแปดห้าห้าแปดผมขี่รถมาเมื่อกี้ลอตเตอรี่บ่มีขายเลยห้าแปด
เบิดอยู่ไสก็เบิ
แม่นบ่
เอาอีก
เอามันเป็นเลข
ดแปด
โอ้
มันห้าแปดมัน
อีหยัง
เลขมาแต่ไสล่ะมันคือมาถูกเลขหมู่เฮา
ดังมาได้ใส่
อืม
บ้าๆบอๆ
มันดังว่าคือหอมแล้วมีไงเอ้ยผู้หมวดอร่อย
จักเลย
แค่บ่ฮู้แล้ว
เปิด
ยายอยู่บ้านบ่ฝันบ่ยายฝันแล้วบ่
บ่
โอ้ของป้าพุ่นฝันแค่นั้น
แค่นั้น
ฝันแค่เขามาช่วยไปซื้อบักเงาะ
แม่น
โลละสามสิบบาท บ้านเลขที่หนึ่ง
ก็ถามแค่นั้น
บ้านเลขที่ศูนย์หนึ่งหก
แม่น
อายุป้าพูนหลายไปในบัดนี้มันต้องครบสุดเด้
อายุหกสาม
อ๋อ อายุป้าพูนหกสิบสาม
โอ้ย จะว่าหกสาม
หกสามกับเพิ่นว่าจังเด้
เอ้า
มันเป็นเลขกำลังวันไหนหกสาม
โอ้
สามหก
เลขดังเด้อครับท่านผู้ชมหกสามสามหกหรือว่าสามเก้าเก้าสามนี่
ก็แล้วแต่แล้วเป็นสามขุมแล้วเด้น่ะบัด
เป็นตรง ไปตรงกันอีกแล้วก็เลขป๋าหยุดเลขอันนี้เลขสูตรคำนวณของตาหยุดทั้งจังหวัดกาฬสินธุ์
สามหกสาม
เพิ่นมักเพิ่น
แต่แต่ว่าเลขศูนย์หนึ่งหกนั่นฉันเคยถือลอตเตอรี่อยู่ได้สองใบ
แม่นบ่ป้า
ฝันเห็นเฮือนเจ้าของ
โอ้ฝันเห็นเฮือนนี่บ่
แม่แต่แต่งวดนี่ฝันว่าเขามาส่วนไปซื้อบักเงาะ
อืม แต่ว่ามาส่วนอยู่
ส่วนอยู่เฮือนเจ้าของ
มาส่วนอยู่เฮือน
แม่
งวดที่ถือลอตเตอรี่บอกให้ฟังเนี่ยมันมันเป็นจังไดก่อนคือจังว่ามันออกของมันที
ฝันว่าเขาขี่รถมาส้น
โอ้
ส้นจอดอยู่ จอดอยู่หน้าเฮือนพอดีอ้าวทางบักกวางก็ขี่รถมาส้นหน้าบ้านหักแพงแงกลงก็เลย
โอ้แล้วใส่ตัวเลขบาทเลยเนาะ
แม่ เขามาขายลอตเตอรี่พอดีอ้าวศูนย์หนึ่งหกมีบ่มีเขาว่ามีอยู่สองใบซื้อสองใบถือซับ
อืม
บัตรมันสิถือ มันอย่างพ่อเม็ด บัตรสิบ่ถือก็ซื้อก็บ่ถือเห็นบ่ได้โต๊ะกงกง
บัดสิได้บินมาปันนกเจ้าเนาะ
เขาว่าเขาว่ารางวัลที่หนึ่งก็ซื้อแต่รางวัลที่หนึ่ง
อื
<laughs> มันละลงลางที่ละ
ม
จักสิซ้ำไหนเนาะ
ครับผมเนาะ
ก็บอก
ท่านผู้ชม
ก็บอกกันไปไปนั่นล่ะ
กะมีประพูดเพิ่นก็บอกแล้วครับว่าเพิ่นฝันแค่ว่ามีคนมาส่วนอยู่บ้านครับผม
แล้วแต่สิ
ซึ่งบ้านเลขที่ของประพูนนั่นก็เป็น หยังเกาะศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
ส่วนอายุประพูนหกสิบสามครับพาไปซื้อบักเงาะว่าสันส่วนไปพาไปซื้อบักเงาะแต่บ่ได้บ่ฮู้จักดอกครับว่าอยู่ไปซื้ออยู่ตรงไหนเพียงแต่ว่ามาส่วนซื่อๆเนาะ
เพียงแต่เขาส่วนซื้อแม่น
แต่บอกก็พาได้ไปซื้อแม่นบ่ป้า
บ่
โอ้
อันนี้ไป
ซื้อก็พาได้ไปซื้อแต่ว่าฝันแต่ว่าเขามาส่วน
หูเมื่อก่อน
ส่วนไปซื้อครับผม
หูกิโลพร้อม
หูจักราคาพร้อมครับว่าสามสามสิบบาท
ก็ถามเขาว่าโลเท่าใด โลละสามสิบเขาว่า
อืม
ก็หูเมื่อ
อ๋อครับผมเอา
ฟันเพิ่นน่ะก็บ่ฟันหยังได้ล่ะบัด
แต่ว่าประพูนว่าขันฝันเกี่ยวกับบ้านตัวเองนี่ประพูนเคยได้โชคได้ลาภอยู่ครับ เคยได้โชคได้ลาภเนาะ
ได้อยู่สองใบเท่านั้น
ฉะนั้นแล้วก็ลองเบิ่งครับท่านผู้ชมหาท่านใดชื่นชอบเนาะก็ฝาก ฝาก อหย่างล่ะ
กดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์บ่แมน
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
แมนอยู่ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนี้เด้อครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผม แต่ว่าก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ให้ดูอย่างมีสติพอเที่ยงก็จะพยายามเตือนตลอดครับผมเนาะเพราะว่าพอเที่ยงเองก็ให้แค่ไปเป็นแนวทางครับผมไปเป็นแนวทาง อย่างที่แบบพูดเพิ่นบอกนั่นแหละครับผมว่า ก็เว้าสู่ฟัง
ซื้อหลาย
ครับเว้าสู่ฟังนะครับท่านผู้ชม
ซื้อไปเลยนะเว้าสู่กันฟังไปซั่นล่ะ
ได้มากมาแบ่งปันเพราะว่าประพูดเองก็เคย ฝันแนวนี้แหละมันก็แม่นจังซี่นะครับว่าฝันเกี่ยวกับบ้านตัวเองเนาะ
มาบอกสู่ฟังเลยบ่แม่นหยังเลย
ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งหกครับผมอายุหกสิบสาม
ฝันแม่นนะครับ
ไปซื้อรถเอาไปซื้อบักเงาะก็สามศูนย์เนาะ ก็คือสามสิบบาทครับผม
เอ่อแปดหนึ่งนะครับ แปดแต่ว่าบ่ลงล่างเนาะ
ครับท่านผู้ชม ตามที่ประพูนเพิ่นฝันเนาะครับเนาะ กับฝันว่ามีคนมาส่วนไปซื้อบักเงาะครับผมมาฟันมามาส่วนอยู่ที่บ้านครับผม มาส่วนอยู่กับบ้านเลยประพูนก็เลยว่า แต่เก่าขันฝันเห็นเกี่ยวกับบ้านตัวเองนี่มักจะออกเป็นบ้านเลขที่เนาะบ้านเลขที่ของประพูนก็คือศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งหกครับผมส่วนไปซื้อบักเงาะแต่ว่าไม่ได้ไปดอกครับแต่ว่าประพูนหูจักราคาครับ ว่าประพูนว่าเป็นแม่ค้าเก่าเพิ่นก็หูจักว่าละนั้นโลละเท่าใดเพิ่นเลยถามเขาเจ้าก็บอกว่าโลสามสิบบาท ส่วนอายุของประพูนครับผมก็คือหกสิบสามปีเพื่อว่าท่านใดหลายๆท่านที่แต่เก่าพอเที่ยงเคยได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับความฝันนี่ไปบางคนเพิ่นจะถามหาบ้านอีกทีถามหาอายุเนาะพอเที่ยงก็จะเสร็จสับอยู่ในนี้ท่านใดชื่นชอบตัวใดก็เอาสมุดปากกามาจดไว้ครับเพื่อว่าไก่มือมันจะลืมเนาะครับเนาะบ้านเลขที่ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งหกไปซื้อบักเงาะกิโลละสามสิบบาทอายุประพูนก็หกสิบสามครับผมหกสิบสามปี ครับ เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ให้ดูอย่างมีสติเพราะว่ายังประพูนก็บอกอยู่แล้วครับว่าให้แค่เป็นแนวทางก็บอกสู่ฟังครับความฝันเพราะว่าประพูนงวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันแม่นครับฝันว่ามีคนมาบอกว่าลอตเตอรี่ออกแล้วรางวัลที่หนึ่งว่าสั่นแต่ว่าบอกแค่สามตัวครับเป็นแปดแปดหนึ่งก็หลายคนก็หลายท่านมันก็มีโชคมีดวงนำประพูนอยู่เนาะ ครับท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปในเด้อครับท่านผู้ชม คลิปนี้พ่อเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เขามาชมเขามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel เนาะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองสุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บกันสุขสุขคนไปละครับ มันหมานเด้อครับท่านผู้ชม ผมกำลังจะกินข้าวกันครับวันนี้ กำลังกินข้าวกันอยู่ที่เถียงของลุงต้อมครับทางที่เราจะเดินทางลงไปหาปูเจก